ทานอาหารเช้าที่บ๊วยโภชนานะคะ ชัยภูมิเจ้าเก่าจ้า มาจากทางบัวใหญ่นะคะ ก็จะเข้ามาในเมืองทางหอชัยภูมินะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตึกเมืองเก่านะคะ ของชัยภูมิจ้ะ สังเกตตึกเลย ตึกจะเป็นตึกสไตล์เก่าๆนะคะ น่าถ่ายรูปมากเลยค่ะ ขับรถเข้าไปเวียงซ้ายนะคะ ตรงเข้าไปเจอสี่แยกไฟแดงเล็กนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายหาที่จอดจ้า ร้านจะอยู่ตรงมุมสี่แยกไฟแดงพอดีเลยนะคะ ประวัติความเป็นมาของร้านนี้เป็นร้านที่เก่าที่สุดในชัยภูมิค่ะ สมัยเก่า เวลาเขามาส่งลูกหลานไปโรงเรียน เขาจะมาซื้อกับข้าวหรือกินข้าวมันไก่ข้าวขาหมูที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่เปิดแต่เช้า คนมาทำงานในชัยภูมิจะได้กิน เพราะมีร้านเดียวที่เปิดสมัยเก่านะคะ จนถึงทุกวันนี้ไม่มีวันไหนหยุดเลยจ้า